เหนือเมฆหมอกแห่งเทือกเขาแอนดีส เมืองโบลิเวียอันไกลโพ้น เคยมีอารยธรรมหนึ่งรุ่งเรืองถึงขีดสุด นามว่าทิวานากู เมืองแห่งนี้มิได้เป็นเพียงถิ่นฐาน หากคือศูนย์กลางจักรวาลของพวกเขา นครบนฟ้าที่ยิ่งใหญ่ เปี่ยมด้วยสถาปัตยกรรมหินมหัศจรรย์ ดังเช่น ประตูพระอาทิตย์ และวิหารปูมาปุงกู ที่วิศวกรรมของพวกเขายังคงท้าทายความเข้าใจของนักโบราณคดีมาจนถึงทุกวันนี้ ทิวานากูรุ่งเรืองระหว่างปี 300 ถึง 1,000 หลังคริสตกาลใกล้กับทะเลสาบติติกากา ดินแดนแห่งนี้เป็นแหล่งกำเนิดของระบบชลประทาน และเกษตรกรรมอันซับซ้อน ผู้คนใช้ชีวิตอย่างผาสุกภายใต้การปกครองของชนชั้นสูง ที่มีความรู้ทางดาราศาสตร์ และพิธีกรรมอย่างลึกซึ้ง พวกเขาสร้างสรรค์งานศิลปะหินแกะสลักอันประณีต เผยให้เห็นถึงโลกทัศน์และเทพเจ้าอันเป็นเอกลักษณ์ แต่แล้วความเงียบงันก็เข้าปกคลุม ราวกับถูกกลืนกินโดยกาลเวลา เมืองอันรุ่งเรืองแห่งนี้ก็เริ่มเสื่อมถอยลงอย่างช้าๆ หลักฐานทางโบราณคดี ชี้ชัดว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยเฉพาะภัยแล้งอันยาวนาน ได้บีบคั้นทรัพยากร พืชผลล้มตาย ผู้คนอดอยาก และความขัดแย้งภายในก็ปะทุขึ้น นี่คือข้อสันนิษฐานที่นักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อว่านำไปสู่การล่มสลายของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ผู้คนของทิวานากูมิได้หายสาบสูญไปโดยสิ้นเชิง แต่กระจัดกระจายไปตามทิศทางต่างๆ ทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพังอันน่าพิศวง ให้เราค้นหาคำตอบ ทุกวันนี้ซากเมืองบนฟ้าแห่งนี้ยังคงตั้งตระหง่านท้าทายกาลเวลา เป็นเครื่องเตือนใจถึงความเปราะบางของอารยธรรม และชวนให้เราตั้งคำถามว่า อนาคตของอารยธรรมมนุษย์เราเองจะแตกต่างกันหรือไม่